คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคู่ปรับสลับร่าง ซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากการแข่งขันเต้นจึงได้มีการเชิญนักเต้นเท้าไฟที่เก่งกาจมาหลายทีมสร้างความสนุกสนานให้กับการถ่ายทำเป็นอย่างมาก ในขณะที่การถ่ายทำเป็นไปอย่างสนุกสนานเต็มที่ หลังกล้องกลับเต็มที่ยิ่งกว่าโชว์ลีลากันทั้งผู้กำกับและผู้จัด โดยเฉพาะนางเอกอย่างแพทณปภา ที่ดู เยอะแยะ มากมาย เต้นใหญ่มาก แอะแพทคะ ลักษณะว่าอยากจะเป็นแดนเซอร์มากกว่านางเอกใช่ไหมคะคุณนะอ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 ัง
ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้แม่ไม่รำคาญใจ
คุณผู้ชมคะในการถ่ายทำวันนี้มีการแอบเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับอาจิมมยุรฉัตรอีกด้วยโดยผู้กำกับวางแผนเซอร์ไพรส์ด้วยการโชว์สเต็ปแดนซ์ของนักแสดงให้อาจิมได้รับชม โถ พี่คะอาจิมเขาอายุตั้งเท่าไหร่แล้วมาเซอร์ไพรส์ด้วยการเต้นแบบวัยรุ่นแบบเนี้ยอาเขาไม่อินด้วยหรอกค่ะ อ้าว คุณพระ แอะ อายุเนี่ย มันบ่งบอกอะไรไม่ได้จริงๆเลยนะคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่สำคัญ